สวัสดีครับ ชาวนาวันหยุดครับ วันนี้มาถ่ายตอนเช้าครับ มาถ่ายตอนเช้าฟ้าสวยครับ มาถ่ายข้าวอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีคลอง 6นะครับ นี่นะครับข้าว กข 85 นา 5 ไร่ นี่แหละครับ นา 5 ไร่ ใส่กิ่งทองใบหยกไปครับ นี่แหละครับ นา 5 ไร่ ใส่กิ่งทองใบหยกไป รอบแรกใส่ใบหยกไป 5 กระสอบ ผสมปุ๋ยเคมี 10 กิโลต่อลูก ครับเนี่ย ผลออกมาเป็นอย่างเงี้ยครับ รอบสองผมใส่ไปข้าวได้ 63 วัน ใส่ใบหยกไป 3 ลูก ใส่ปุ๋ยเคมีไปอีก 30 กิโล ผลออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่สวยสวย กข 85 ครับ นี่ตอนเช้าฟ้าก็สวยครับ นี่ฟ้าสวยครับ เนี่ยฟ้าสวยตอนเช้าฟ้าสวยมากเลยวันเนี้ย นี่แหละครับ ฟ้าสวยมาก นี่แหละครับ หมุนรอบให้ดูเลยครับ นี่นาพี่เขา นี่นะครับ นี่หมุนรอบให้ดูเลย นี่นาผม 103 วันแล้วครับ ว่าจะเกี่ยวสัก 115 วัน น่าจะโอเคอยู่ อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆ นี่นะครับ รวงข้าวครับ ตรงโน้นนะครับ นี่ข้างใน ข้างในรวงครับ นั่นแหละครับ รวง นี่แหละ ทำมา เป็นคนเพิ่งทำมาได้ ผมทำมาได้แค่ 13 หน้า 13 14 หน้า หน้านี้ดีสุดกว่าเพื่อน น่าจะได้โอเคอยู่ครับหน้าเนี่ย ครับ ฟ้าสวยดีครับเช้าวันเนี้ย เช้าวันนี้ฟ้าสวยครับ โอเคครับ ชาวนาวันหยุดขอจบไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ